ก็จะมี ทุกคนตู้ขาด <laughs> เสมือนเลี้ยงตู้นะทุกคนแต่มันไม่ใช่ตู้นะมันคือตู้ขาดทุกคนแค่วางในน้ำแค่นั้นแหละ อันนี้อสงไขยหนึ่งห้าศูนย์ มันเหมือนมันเหมือนเลี้ยงนอกตู้เลยนะเนี่ยทุกคน นี่มันคือตู้ขาดดูดีตลกไหม <laughs> แม่ค้า อันนี้ก็อสงไขยแยกหนอ อันนี้หนึ่งห้าศูนย์นะคะ อันนี้ให้หนึ่งศูนย์ศูนย์เนาะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ อย่างไง อันนี้องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันให้ห้าศูนย์ อันนี้ให้ดูเฉยๆ <laughs> ทุกคน อันนี้ให้ดูเฉยๆ เขาชื่อ รักเอ่ยบ่อันนี้แม่ค้าเอฟมานะทุกคน เราไม่มีบอนเทพเนาะ เราก็ค่อยๆเก็บอ่ะ อันนี้มันเพชรเจ็ดสีของเขางามงาม ก็เลยเอฟมา เอฟมาดู เอฟมาไว้ชม ดูดิ <laughs> อันนี้ให้ดูเฉยๆนะทุกคน อันนี้ให้ดูเฉยๆ อันนี้ชื่ออะไรเนาะ ป้ายชื่อก็ไม่มี โอ้ย แต่ก็งามดี ไม่เป็นไรค่ะ คลิปนี้จะมีปล่อยนี่แหละ มีเจ้า เอ่อ อัน ยังไง องค์หญิงทอฝันป้ายงามๆเลยค่ะ แล้วก็ อสงไขย สงไขยสองกระถางจ้า